สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยชมพู กำลังดี อยู่ห้อง เอส ดี เอ็ม สองทับหนึ่ง เลขที่สามค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในหัวข้ออธรรมปราบอธรรมค่ะ ทรงนำความจริงในเรื่องความเป็นไปแห่งธรรมชาติและกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมาเป็นหลักการแนวปฏิบัติที่สำคัญในการแก้ปัญหาและการเปลี่ยนแปลงสภาวะที่ไม่ปกติให้เข้าสู่ภาวะปกติ เช่น การนำน้ำดีขับไล่น้ำเสียหรือเจือจางน้ำเสียให้กลับเป็นน้ำดีค่ะ ทรงคิดค้นวิธีการบำบัดน้ำเสียโดยการใช้ผักตบชวา ดูดซึมสิ่งสกปรกปนเปื้อนในน้ำ และเป็นที่มาของคำว่าอธรรมปราบอธรรม ดังพระราชดำรัสค่ะ โครงการอธรรมปราบอธรรมเป็นแนวคิดหรือกิจกรรมที่มุ่งเน้นการต่อต้านและปราบปรามการกระทำที่ไม่เป็นธรรม หรือการกระทำที่เป็นธรรม เช่น การคอร์รัปชัน การละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือการทำผิดกฎหมายต่างๆ ซึ่งในหลาย ๆ กรณีโครงการเหล่านี้มักจะเกี่ยวข้องกับการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชน หรือกลุ่มประชาสังคมในการแก้ไขปัญหาสังคมที่เกิดจากการละเมิดหรือการกระทำที่ผิดศีลธรรมค่ะ สิ่งที่เราจะนำโครงการอธรรมปราบอธรรมไปใช้ในงานอาชีพ ดิฉันขออธิบายผ่านการทำธุรกิจค่ะ ในการดำเนินธุรกิจ การรักษาความโปร่งใสและความถูกต้องในทุกด้านของธุรกิจ เช่น การต่อต้านการทุจริต หรือการป้องกันการเอาเปรียบลูกค้า สามารถถือเป็นการปราบอธรรมได้ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ